สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube ที พี คนรักดี วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ อีกแปลงนะครับ วันนี้เราจะมากันที่จังหวัดสระบุรีกับบ้านสวนที่ดินสวย วิวเขา ติดน้ำ ติดถนนเรามาเริ่มกันเลยนะครับ จากจุดเขตแดนก็จะมีรั้วลวดหนามล้อมรอบบริเวณพื้นที่ทั้งหมดอย่างชัดเจน ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นด้านข้างฝั่งทางซ้าย ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาที่ดิน ก็จะติดถนนสาธารณะ ติดคลองน้ำสาธารณะ ถนนกว้างประมาณ หก เมตร รถสวนกันได้อย่างสบายเลยนะครับ ส่วนคลองน้ำก็เป็นคลองน้ำขนาดใหญ่ ความกว้างก็ประมาณ หกถึงแปด เมตรเนื้อที่ตามโฉนดนะครับ ห้าไร่ หนึ่งงาน สองตารางวา เอกสารสิทธิ์ โฉนดครุฑแดง นสสี่จ ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนนสาธารณะ คือฝั่งทางนี้เป็นด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ หน้ากว้างยาวขนานตามถนนประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เมตร ด้านหน้าของแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ส่วนด้านข้างความยาวของแปลงที่ดินไม่เท่ากัน ด้านข้างฝั่งที่เราเดินมาความยาวประมาณ หกสิบสาม เมตร ตำแหน่งพิกัดที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเลประมาณ สามสิบสี่ เมตร ส่วนราคาได้เขียนบอกไว้อยู่ด้านหน้าคลิปแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ก็ได้เขียนบอกไว้อยู่ใต้คลิปแล้วเช่นเดียวกัน ส่วนราคาท่านสามารถต่อรองกับเจ้าของที่ท่านได้โดยตรงเลยนะครับมีที่ดินที่เป็นที่งอกที่เป็นที่หัวไร่ปลายนาอีกหนึ่งไร่ รวมเป็นหกไร่กว่าๆนะครับ ทางทีมงานของเราจะพาทุกท่านเดินชมพื้นที่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินที่ติดถนนสาธารณะกับคลองน้ำให้สุดเขตแดนเลยนะครับ ให้ท่านได้เห็นความยาวของถนนและคลองน้ำทั้งหมดนะครับ ถนนสาธารณะด้านหน้าของแปลงที่ดินเส้นนี้นะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง ถ้าหากเดินทางมาจากอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก วิ่งบนถนนลาดยางชนบท บ้านนาชะอม เส้น สองศูนย์ศูนย์สาม เส้นใน แยกเข้ามาประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร หรือถ้าหากเดินทางมาจากอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี วิ่งมาบนถนนสี่เลน ทางหลวงแผ่นดิน บ้านนาแก่งคอย เส้น สามสองสองสอง แยกเข้ามาประมาณไม่เกิน สาม กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้อำเภอบ้านนา สิบเจ็ด กิโลเมตร อยู่ใกล้อำเภอแก่งคอย สามสิบสี่ กิโลเมตร และยังอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครนะครับ เริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เข้ามาแปลงที่ดินประมาณ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตร ถนนสาธารณะด้านหน้าของแปลงที่ดินอีกไม่นานก็จะเทถนนคอนกรีต ถนนคอนกรีตเทมาทั้งสองด้านแล้วนะครับ เทมาจากฝั่งทางด้านทิศตะวันตก คือฝั่งทางด้านซ้าย ไม่เกิน สามร้อย เมตร และเทมาจากฝั่งทางทิศตะวันออก ฝั่งทางขวาอีกไม่เกิน ห้าร้อย เมตร ก็จะมาบรรจบกันด้านหน้าของแปลงที่ดินแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประตูรั้วด้านหน้าของแปลงที่ดินทางเข้าบ้านนะครับ ในบริเวณพื้นที่ของแปลงที่ดินก็จะมีบ้านชั้นเดียวขนาดใหญ่อยู่หนึ่งหลัง มีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง และมีอีกหนึ่งห้องน้ำอยู่ด้านนอก มีห้องครัวอยู่ด้านนอกนะครับ ติดแอร์เครื่องปรับอากาศไว้สองตัว ในบริเวณพื้นที่สวนก็จะมีไม้ผลไม้ยืนต้นอีกหลายชนิด ส่วนไม้ผลก็จะมีทุเรียนประมาณ สามสิบ ต้น อายุประมาณ สามถึงสี่ ปี แล้วก็จะมีส้มโอ มะยงชิด มังคุด มะม่วง ส่วนไม้ยืนต้นก็จะมียางนาประมาณ สิบ ต้น อายุประมาณ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีต้นยางนาเพิ่งปลูกอีกประมาณนับ สิบ ต้นเป็นบ้านสวนอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่มีวิวเขาที่สวยงาม จะมองจุดตรงไหนก็เห็นวิวเขาที่สวยงามอยู่ใกล้ๆ ได้อย่างชัดเจน ส่วนตัวบ้านก็ออกแบบตกแต่งทั้งภายนอกและภายในได้อย่างสวยงามลงตัว น่าอยู่นะครับ บ้านพร้อมอยู่ได้เลย หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้ทันทีนะครับ ส่วนภายในตัวบ้านนะครับ บริเวณพื้นบ้านก็จะปูด้วยกระเบื้องหินอ่อน แผ่นใหญ่สะอาดและสวยงาม ส่วนด้านบนก็จะติดฝ้าทำแบบเป็นหลุม ส่วนไฟก็จะติดแบบพวงเพิ่มความสวยงามขึ้นไปอีกระดับนะครับ ส่วนด้านหน้าของบ้านนะครับ ก็จะมีสระน้ำอยู่ด้านหน้า ขนาดประมาณครึ่งงาน ความลึกก็ไม่เกิน สาม เมตร ปล่อยปลาไว้หลายชนิดเลยนะครับ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้มีมากมายหลายอย่างเลยนะครับ ด้านหน้าและด้านข้างของแปลงที่ดินติดถนนสาธารณะ ติดคลองน้ำ มีน้ำตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้ง มีผลไม้มากมาย มีไม้ยืนต้น มีไม้ยางนา อายุประมาณ ห้าสิบ ปีขึ้นไปประมาณ สิบ ต้น มีบ้านพักหลังใหญ่ มีวิวเขาที่สวยงาม มีลมพัดผ่านตลอด สิ่งอำนวยความสะดวก สาธารณูปโภค น้ำไฟครบ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย เข้าออกได้หลายเส้นทาง เราจะพาทุกท่านเข้ามาชมในบริเวณพื้นที่ด้านในของแปลงที่ดินนะครับ มาดูต้นไม้ มาดูผลไม้กันนะครับ มาดูต้นทุเรียน กล้วย มีมากมายหลายอย่างเลยนะครับ ลักษณะของพื้นที่เป็นพื้นที่ราบเรียบ เป็นที่ไร่ ลักษณะของดินก็เป็นดินที่ดีนะครับ เหมาะสำหรับทำบ้านสวน ทำการเกษตร ปลูกพืช ปลูกต้นไม้ มีน้ำให้ทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี เป็นพื้นที่สูง น้ำไม่ท่วม ส่วนตรงนี้ก็จะมีการฝังท่อ เชื่อมจากคลองน้ำเข้ามาในแปลงที่ดิน ให้น้ำได้ไหลเข้ามาในแปลงที่ดิน ด้านหลังท้ายแปลงนะครับ ก็จะมีขุดคลองเล็กๆ ไว้ ยาวไปถึงด้านหลังท้ายแปลงฝั่งทางขวาเลยนะครับ เพื่อใช้น้ำในการทำการเกษตร ท่านที่สนใจบ้านสวนพร้อมอยู่แปลงนี้ นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ หรือถ้าหากท่านใดที่สนใจ ที่ดินในจังหวัดสระบุรี นครนายก ลพบุรี ปราจีนบุรี โคราช ปากช่องเขาใหญ่ หรือเพชรบูรณ์ เราก็มีมากมายเลยนะครับ จะเป็นที่ดินติดภูเขา ติดแม่น้ำ ติดลำธาร บ้านสวน สวนทุเรียน ลานกลางเต็นท์ รีสอร์ท พูลวิลล่า หรือที่ดินติดถนนมิตรภาพ ติดถนนสี่เลน เราก็มีมากมายให้ท่านได้เลือกตามต้องการเลยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทาง Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ